ขอเปิดด้วยฉากนี้ก็แล้วกัน
This carousel.
ถ้ามึงจะดมซะขนาดนี้นะ
มึงเอาไปเลยสิบคะแนน
ฉากนี้นี่กูโคตรคิดไปไกลเลยว่ะ
の君も。
อือหือ ฉากนี้โอ้โห กูคิดไปไกลละไอ้เหี้ยมึงท้านี่กูโคตรลุ้นเลยอะ
I dare you to kiss me.
What?
I double dare you. Kiss me now. Damn, you're hardcore, Max. Now I can text Warren and tell him he doesn't stand a chance. Unless he's into girl-on-girl action.
You're such a dork.
เมื่อนางเอกจูบกับพระเอก
For luck.
กูนี่เบลอหน้าหนีเลย เมื่อนางเอกจูบกับนางรอง ใครที่อยากให้ผมทำต่อครับ กดตรงเล็ม และมุมบนขวามือจะมีตัว ไอ อยู่นะครับ ก็ไปโหวตกันได้เลยนะครับ กดไปที่ตัว ไอ นะ ไปโหวตเลย